ข่าวดีนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า คุณจะไม่ผิดหวังในเรื่องของความรักอีกต่อไปนะเออสวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้คือ มีโอกาสที่เราจะสมหวังในความรักบ้างไหมอืมสำหรับคนที่อาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักมาโดยตลอดเลยนะแล้วก็อยากจะรู้ว่าเรามีโอกาสที่จะสมหวังในความรักบ้างหรือเปล่า นี่คือคลิป random เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลื่อน feed มาเจอคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่คือพลังงานของคุณให้อยู่ฟังด้วยกันนะถ้าคุณคิดว่าใช่รู้สึกว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน หากคุณคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย นี่อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันไล่ไปทีละเรื่องคลิปนี้ยาวเลยนะจ๊ะ non stop นะ เป็นแบบยาวๆละเอียดละเอียดกันไปเลยลุยลึกกันไปเลยมาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนได้ไหมคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าเป็นเช่นไรบ้างเนาะ King of Pentacles คุณคือผู้ให้มาโดยสม่ำเสมอและตลอดเวลาในเรื่องของความรักจริงๆนะ เผลอๆคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้คุณมักจะเปย์เปย์เปย์คนรักของคุณหรือคอย support ช่วยเหลือสนับสนุนคนรักของคุณมาโดยตลอด เป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็เต็มที่กับความรักนะคะไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรต้องการสิ่งใดคุณ support คุณเปย์คุณเต็มที่คุณสนับสนุนอยู่สม่ำเสมอและตลอดเวลาเลยคุณเต็มที่กับความรักเอาอย่างนี้แล้วกันนะคุณเป็นคนเต็มที่กับความรักทุ่มเทกับความรักอย่างเต็มที่มีเท่าไหนก็ให้เท่านั้นหมดเลยอะเทให้หมดหัวใจเทให้หมดหน้าตักนะเออเทหมดใจเลยอะนะเออหรือว่ามีใจเท่าไหร่ก็ให้เขาไปหมดนะคะคือเต็มที่จริงๆกับความรักเนาะอ่ะแล้วความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือความรักที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรบ้างขอดูพลังงานหน่อยเนาะ Queen of Swords ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณลุยเยอะเหมือนกันนะพูดถึง <laughs> ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาความรักที่ผ่านมาของคุณมันเหมือนกับว่า มันไม่เป็นไปดังใจในหลายๆเรื่องเหมือนกันเนาะ จนทำให้ ประสบการณ์ความรักในอดีตของคุณมันมันเปลี่ยนผ่านทำให้คุณเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เหมือนกันนะคือมันเหมือนกับว่าอดีตคุณอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรักมาโดยตลอดเวลานะหรือบางครั้งบางทีก็เหมือนไม่เท่าทันหรืออาจจะรู้ไม่ทันคนอื่นหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่พอช่วงเวลาประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอหลากหลายรูปแบบเลยเจอทั้งแบบเอารัดเอาเปรียบนะเจอทั้งแบบไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์อะไรต่างๆก็แล้วแต่จนทำให้ปัจจุบันนี้คุณเป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยเวอร์ชั่นที่อาจจะมีความกลัวกังวลระแวงในเรื่องของความรักเหมือนกัน หรืออาจจะแบบ มีความบางทีนะคุณอาจจะเริ่มไม่ค่อยเชื่อใจไม่ค่อยเชื่อมั่นในความรักแล้วกลัวกลัวว่าเขาจะเป็นแบบแบบแบบความสัมพันธ์เก่าๆกลัวว่าเขาจะไม่จริงใจกลัวว่าเขาจะมาหลอกลวงนะคุณอาจจะเจอมาเยอะเหมือนกันจนทำให้ตอนนี้คุณในเวอร์ชั่นตอนนี้ของคุณอะนะมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปละ มันมีความกลัวมันมีความกังวลแต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีใครอยู่ตอนนี้คือคือดูเหมือนกับว่าคุณเข้มแข็งขึ้นน่ะอยู่กับตัวเองได้แล้วด้วยซ้ำอ่ะเออแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีใครอยู่ในช่วงเวลานี้เนาะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าตอนนี้คุณอาจจะมีความกังวลนี่แหละนะเพราะกลัวซ้ำรอยเดิมกลัวแบบประสบการณ์ความรักเหมือนเดิมอะไรต่างๆเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่า คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของความรักหรือเปล่าเนาะ โอ้ Ace of Pentacles ข่าวดีนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า คุณจะไม่ผิดหวังในเรื่องของความรักอีกต่อไปนะเออนะคือต้องบอกเลยว่าคุณจะไม่ถูกทิ้งอีกแล้วนะคะเออนะ congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ข่าวดีนะคะดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณมันเปิดทิศเปิดทางให้กับคุณแล้วให้คุณได้มีความรักที่สมหวัง ให้คุณได้ พบรักที่จริงจัง ให้คุณได้พบคนที่จริงใจดูเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอความรักหลากหลายรูปแบบนะคะที่อาจจะสั่งสมประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของความรักของคุณมาโดยตลอดนะคะคุณอาจจะเจอทั้งความผิดหวังนะทั้งความผิดพลาดนะหรือเจอความไม่สมหวังในเรื่องของความรักมานะต้องบอกเลยว่าหมดละ คุณได้เรียนรู้ประสบความความรักนะมาหมดทุกรูปแบบแล้วนะแล้วคุณมีความเข้มแข็งมากขึ้นในจิตใจคุณมีการเติบโตทางจิตวิญญาณและเติบโตทางความคิดเติบโตในเรื่องของความสัมพันธ์เติบโตในเรื่องของความรักมากขึ้น หลังจากนี้ดูเหมือนกับว่า คุณจะไม่ผิดหวังอีกแล้วนะคุณจะไม่ถูกทิ้งอีกแล้วนะคุณจะไม่ต้องเสียใจกับเรื่องของความรักอีกแล้วเพราะหลังจากนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีได้เจอคนที่ที่ที่จริงใจมีโอกาสที่จะมีความรักที่สุขสมหวังนั่นเองอืมพอไพ่ขึ้นมางานชัดเจนเลยค่ะว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะไปสู่จุดที่เรียกได้ว่าเป็นความสุขความสมหวังเป็นข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะเอออะไรที่ไม่ดีมันเหมือนผ่านพ้นปลดหมดไปแล้วนะคะเสร็จสิ้นแล้วจบสิ้นแล้วเรียนรู้มาหมดแล้วทุกรูปแบบแล้วตื่นรู้แล้วเข้าอกเข้าใจความสัมพันธ์แล้วคุณเข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วหากในอดีตที่ผ่านมานะคุณอาจจะเจอคนที่แบบว่า หลอกลวง มันเหมือนคุณเติบโตมากขึ้น คุณรู้แล้วว่าใครจะมาหลอกลวงยังไง คุณมีวิธีการในการป้องกันและสังเกตคนมากขึ้น ทำให้มีโอกาสที่คุณอาจจะได้เจอคนที่ที่ไม่มาหลอกลวง คนที่จริงจัง คนที่จริงใจ คนที่ซื่อสัตย์กับคุณนะ หรือถ้าเกิดอดีตที่ผ่านมา คุณเคยทุ่มเทกับความรักมากเกินไปนะ ทำให้เขาไม่ค่อย take care ดูแลเอาใจใส่หรือสนใจความรู้สึกของคุณ เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณเติบโตมากขึ้น คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะ ทำให้พลังงานของความรักตัวเองของคุณตรงนี้ส่งผลให้คุณได้เจอคนที่รักคุณด้วยหัวใจนะ คนที่เอ่อจะไม่ให้คุณมามอบ อะไรให้เขาอย่างเดียวนะเขาคุณจะได้เจอคนที่เป็นทั้งผู้รับเป็นทั้งผู้ให้อ่ะก็คือไม่ได้มาคาดหวังอะไรจากคุณแค่เพียงฝ่ายเดียวประมาณนี้เนาะมันเหมือนกับพลังงานของคุณพลังงานในการรักตัวเองของคุณมันดึงดูด คนดีๆคนพลังงานดีๆเฉกเช่นเดียวกันให้กับคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปคุณจะไม่ถูกทิ้งอีกต่อไปคุณจะไม่ผิดหวังในเรื่องของความรักอีกต่อไปคุณจะมีความสุขมีความสมหวังในเรื่องของความรักเพราะดวงชะตาของคุณเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่โอเคขึ้นจุดที่จะได้รับความดีข่าวดีเนาะในเรื่องของความรักบ้างแล้วอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ สำคัญที่สุดสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะคะนั่นก็คือบางทีคุณอาจจะเจอประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาเยอะแยะมากมายขอให้คุณเชื่อมั่นว่า เรื่องเหล่านี้ มันไม่ได้จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะจริงๆคุณมีเข้มมีความเข้มแข็งในจิตวิญญาณในในตัวตนของคุณเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือความกลัวหรือความกังวลมากเกินไป พอคุณกลัวและกังวลมากเกินไปคุณจะปิดกั้นโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีนั่นหมายความว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะได้เจอความรักที่ดีแล้วแต่พอคุณกลัวหรือกังวลมากเกินไปคุณอาจจะปิดกั้นโอกาสที่จะ เอ่อ เดินทางพัฒนาก้าวหน้าไปต่อกับความรักที่มันสุขสมหวังอะค่ะเออเพราะนั้นแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องเปิดใจเชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเองเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเราเองว่าเราคู่ควรที่จะได้เจอความรักดีๆคู่ควร ที่จะมีความรักที่ดีคู่ควรที่จะสุขและก็สมหวังในความรักอยู่แล้วขอให้คุณเชื่อมั่นในจุดจุดนี้อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ Ace of Swords ดูจากพลังงานตรงนี้เนาะต้องบอกเลยว่า เอ่อ ขอให้คุณ เชื่อมั่นในเชื่อมั่นในชัยชนะแห่งความรักนะคือดูจากพลังงานตรงนี้ บางทีดวงความรักของคุณเนาะมันอาจจะเป็นดวงที่จะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคบททดสอบเพื่อที่จะ ไปพบเจอกับความรักที่สุขสมหวังและเป็นไปดังใจ เพราะนั้นขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเอง และเชื่อมั่นว่าตัวคุณควรค่าและคู่ควรที่จะมีความรักที่ดี ถ้าคุณเชื่อมั่นแบบนี้ดูจากพลังงานตรงนี้คุณชนะแน่นะ สนามรักนี้คุณชนะแน่ และมีโอกาสที่จะสุขสมหวังดังใจปรารถนาด้วยนะคะ เออ อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยละกันว่าไพ่จุดสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ Six of Pentacles นะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ชัดเจนเลยว่า คุณมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีอย่างแน่นอนหลังจากนี้นะ ต้องบอกเลยว่าถ้าถามว่าคุณจะมีโอกาสสมหวังในความรักไหม มีโอกาสอยู่แล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณมีคุณค่าพอที่จะได้เจอความรักที่ดีนะ คุณมีคุณงามความดีมากพอนะ ที่จะได้เจอคนรักดีๆนะคะ คุณมี มีมีเสน่ห์มากพอที่จะได้รับความรักดีๆ เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเอง และไพ่ก็การันตีนะว่าตัวคุณน่ะจะมีคนมา support ช่วยเหลือจะมีคนดีๆเข้ามาอยู่แล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วเผลอๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า คนเก่าๆอะไรต่างๆ ก็ยังอยากจะหวนคืนกลับมาหาคุณด้วยซ้ำนะคะ เออเพราะคุณมีจริงๆแล้วคุณคนเก่าๆเผลอๆที่ห่างหายจากคุณไปแล้วอะ ต้องบอกว่ามันมันไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะที่คุณแบบ ผิดหวังกับความรักมา มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ดี แต่บางครั้งบางทีคนที่คนที่ไม่เลือกคุณน่ะเขาแต้มบุญไม่ถึงเท่านั้นเองนะก็เลยมองไม่เห็นคุณงามความดีตรงนี้ของคุณ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปมีโอกาสว่าเขาอ่ะจะกลับมาเสียดายคุณทีหลังด้วยนะและไพ่ขึ้นพลังงานชัดเจนว่ามีโอกาสที่คุณจะสุขสมหวังในความรักอย่างแน่นอนนะะขอดูพลังงานอีกสักหนึ่งใบแล้วกันค่ะว่าไพ่จุดสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ โอเค Nine of Swords ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยไพ่ขึ้นพลังงานซ้ำๆในเรื่องของความกลัวหรือความกังวลเนาะแสดงว่าคุณน่าจะมีความกลัวความกังวลสูงว่ากลัวกลัวว่าตัวเองเนี่ย เออจะไม่สมหวังกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะผิดหวังกลัวว่าจะถูกทิ้งอีกมีมีความกลัวเยอะเหลือเกินทั้งๆที่คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วนะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่ไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณเนี่ยก็คือการที่คุณอาจจะต้อง เชื่อมั่นในตัวเองให้มากกว่านี้นะคะเพราะดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่จะสมหวังมีโอกาสที่จะ มีความรักที่ดีมีโอกาสที่ จะ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังย้ำอีกทีก็คือความกลัวและความกังวลขอให้รู้ไว้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณในอดีตปัญหาอุปสรรคนะหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ไม่ประสบความสำเร็จในอดีตอ่ะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณอย่างนี้ตลอดไปในตลอดไปหรือตลอดชีวิตนะ เพราะดวงชะตาของคุณมันเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่แล้วนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีมีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวังเป็นไปดังใจมีโอกาสที่จะสมหวังนะสมใจมีโอกาสที่คุณจะมีความรักใหม่ที่ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณอย่าเอาความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆมาฝังอยู่ในจิตใจคุณว่าคุณจะต้องเจอแต่แบบนี้คุณต้องลบคำนี้ออกไปจาก สารระบบของคุณหรือว่าในความคิดในสมองนะในความรู้สึกของคุณเลยนะคะมันเหมือนกับเริ่มต้นใหม่ชีวิตของคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักใหม่ๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะสมหวังมีโอกาสที่ จะได้เจอความรักที่สมใจอย่างแน่นอนอ่ะสุดท้ายขออีกสักใบสองใบเนาะ Ten of Wands นะคะอีกสักใบหนึ่งค่ะ King of Swords นะคะชัดเจนเหลือเกินว่าความวิตกกังวลของคุณมันเยอะมากจริงๆนะคะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจเนาะแล้วก็ยังเป็นพลังงานเดิมๆนะคะที่กำลังสื่อสารกับคุณว่าขอให้คุณ อย่า อย่าปิดหูปิดตาตัวเองนะคะอย่าคิดว่าตัวเองต้องอยู่แบบนี้แหละ ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีอยู่แล้วขอแค่คุณเชื่อมั่นนะคะและมองหาความรักที่คุณใฝ่ฝันเท่านั้นพอนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูจากพลังงานตรงนี้เมื่อไหร่ที่คุณ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากพอว่าคุณควรค่าที่จะได้เจอความรักที่ดีควรค่าที่จะมีความรักที่ดีคุณจะได้เจอความรักที่ดีแล้วคุณจะเป็นคนที่ คุมเกมความรักได้อย่างแน่นอนนะ อืมเพราะฉะนั้นสรุปอีกทีถ้าคุณถามว่าคุณมีโอกาสที่จะสมหวังกับความรักไหมมีโอกาสที่คุณจะสมหวังในความรักอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือระวังความคิดระวังความรู้สึกของตัวเองระวังความกลัวของตัวเองนะที่อาจจะปิดกั้นโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีทันใดทันใดนะ ทันทีที่คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณควรค่าพอที่จะได้เจอความรักที่ดีควรค่าพอที่จะมีความรักที่ดีควรค่าพอที่จะสุขและสมหวังในความรักคุณจะได้เจอความรักที่คุณใฝ่ฝันอย่างแน่นอนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลัวความกลัวจะดึงดูดสิ่งที่คุณกลัวเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณทั้งๆที่โอกาสของคุณมันจะได้เจอสิ่งดีๆอยู่แล้วนะเออเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคือให้มีความเชื่อว่าคุณควรค่าที่จะได้รับความรักดีๆสองเวลาที่คุณมีความกลัวหรือกังวลขึ้นมาคุณก็แค่เอาประสบการณ์เก่าๆในความรักของคุณนะมาพิจารณาประกอบเนาะนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณงามความดีของคุณการเติบโตของคุณจะทำให้คุณเนี่ยเติบโตขึ้นมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีขึ้นและสุขสมหวังขึ้นได้อย่างแน่นอนหนอเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะสุขสมหวังในความรักอยู่แล้วนะและดวงชะตาของคุณก็เปิดรับให้สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังหลังจากนี้ไปคือความกลัวที่มากเกินไปนั่นเองนะ กรณีที่คุณมีความสัมพันธ์ใหม่แล้วหากคุณกลัว หรือกังวล นั่นหมายความว่าคุณอาจจะเริ่มไม่มั่นใจอะไรบางอย่างในตัวตนของตัวคุณเองคุณเองแล้ว หรือคุณอาจจะเริ่มไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ให้คุณกลับไปพัฒนาตัวเองให้ดี ทันทีที่คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้น ยังไงยังไงคุณก็สมหวังในความรักอย่างแน่นอนเนาะเพราะเวลาที่คุณมั่นใจในตัวเองอะดวงชะตาของคุณอะมันดีอยู่แล้ว มันทำให้คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในความรักอยู่แล้ว แต่เวลาที่คุณไม่มั่นใจในตัวเอง คุณกลัวคุณคุณกังวลนะพลังงานของคุณมันอยู่ในคลื่นพลังงานต่ำทำให้คุณดึงดูดพลังงานลบๆเข้ามานะทำให้เสน่ห์ของคุณก็ลด มันก็เลยส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณวนลูปทำให้มันไม่สมหวังมันผิดหวังอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ทั้งๆที่ดวงชะตาของคุณนั้นเปิดให้อยู่แล้วว่าคุณมีโอกาสที่จะสมหวัง เพราะฉะนั้นตอนเวลานี้นะ หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือความโชคดี ที่ทำให้คุณได้รู้เท่าทันตัวตนของตัวเราเองนะแล้วก็ปรับคลื่นพลังงานของตัวเอง ให้สอดรับกับพลังงานที่คุณจะได้รับก็คือความสุขสมหวังในความรักนั่นเองนะเพราะนั้นหลังจากนี้ไปขอให้คุณเชื่อมั่นในคุณงามความดีและคุณค่าของตัวเองนะรับรู้ไว้เลยว่าคุณมีคุณค่ามากพอที่จะได้มีความรักที่สุขและสมหวังดังใจ มีคุณค่ามากพอ ที่จะ มีความรัก ที่ดี และคู่ควรที่จะมีคนรักที่ดี คู่ควรที่จะ มีความรักที่สมหวัง คู่ควร กับความรักที่สมหวังนั่นเองเนาะเพราะนั้นเชื่อมั่นแบบนี้และความรักของคุณ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้คือความสุขและสมหวังอย่างแน่นอนเออ ใครแล้วคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดกดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็ เป็นกำลังใจเนาะให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานเนาะตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย